สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดนำเลขหลวงปู่เดือนชัยแนวทางนะคะ เลขยันที่เขียนตรงหลังพระนะคะ แล้วก็เลขไมโครโฟนที่ช่องอมรินทร์ค่ะไปดูค่ะ
ธรรมกา ดังกงโคโรกาพรมาตาโทโลกโคกายาหังกโตสมเตียนเวเซนมกริโยโตสบไทย ลงทุนแล้วมีกำไรใส่เบกริโยวาสมะกระหินังกาวิวัสสะปโยสะโมมังกริโยวาสโมกริยาตุงส่วนหนึ่งกับบาปริยตาที่มกโรโยโสบตุน ส่วนหนึ่งกริยาโตโสบตุนเป็นบุญบารมีของสังขารปริยตาสมบัตินขอพระคุณพระเจ้าข้าปริยตาสุปตานลูกหลานปริยตาต้นมาต้อย ปริยตนสมบัติวิสะปริยตาสุปเตียนเหรียญรุ่นนี้ปริยตาเรียกว่าแรกก็เลยมาจากสมบัติตอยันตัวที่สองปรมาตองสมบัติเตียนอยู่หลังเหรียญพระเดือนชัยธรรมวิจโย ปรมาโตสุปจารย์ขุนแผนสมเด็จกบเจ็ดวสักครูหัวนังกริยตะสุมกตุชุดนี้ปริยตาอธิษฐานจิตปริยตนโสนางมังกา พระเรมาไตผู้ใดปริยตายซื้อกินไม่หมดก็กินไม่นานปริยตาต้นมาต่อยลงทุนน้อยได้มากปริยตาตากรรมโกวลิโยโตสัมมากอยลงทุนน้อยได้มากปริยตาตากโตมรโยโตสัมมาการมาต่อยลงทุนน้อยได้มากการมาตาตุบัตตา วันหน้าอาจจะไม่มีปริยตาราคามันจะสูงปริยันตรงกงบังกริยตา
หลวงปู่เดือนชัยนะคะ ก็เขียนไว้ที่ตลับพระนะคะ ด้านหลังมีเลขคล้ายเป็นแอดมองเห็นเป็นศูนย์หกสองแปดนะคะ แล้วก็กลับอีกด้านให้ดูนะคะ คล้ายเลขสี่เลขศูนย์เลขแปดนะคะ ก็ ให้ทุกคนดูเอานะคะว่าท่านได้เห็นเป็นเลขอะไรค่ะ ค่ะ หลวงปู่ก็ได้เขียนที่ไมค์ของช่องอมรินทร์ทีวีนะคะ ช่องอมรินทร์ทีวีสามสิบสี่ค่ะ ก็พิจารณาดูนะคะ แอดก็นำมาฝากเป็นเลขโค้งสุดท้าย สองศูนย์แปด นะคะ หรือว่า แปดสองศูนย์ ค่ะ เพื่อเป็นแนวทางวันนี้ก็รีบซื้อนะคะ พรุ่งนี้ก็จะออกแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ชัยทวิจโยปริยตนส้นบนกนตนส้นบันทะชัยยะชัยยะ ปรมาตาสุปเตียนเวียนเส้นมารยาตองเมื่อวานนี้ก็บอกว่าหลังเหรียญนะปรมาตาสุปโตโกมเตดูเอาเองปรมาตาอักขระเขียนด้วยมือปรมาตินออกมาจากจิตวอนมาจากใจ ศีลธรรมพารู้พาเห็นพาธรรมปริยธรรมสมบัติตนไม่ได้รนไม่ได้เดาไม่รู้ตลิมรู้ธรรมังประโยชน์คนวิเศษเป็ดกริยตาสุปตะอักขระนั้นในหนังสือไม่ค่อยมีโอมีมีมังมังกรโยโตโสนังกรยติอินะโมตาสุมังกรยตองป้องกันและมาตาผู้ประมาทย่อมไม่เจริญบริหารตนสมบการยตอนของพระกตอนลอดลอดมหาลอดลอดกระดวดพระกตะปตามหาราชพระยมนะเมตตานะมีนะมาภุมมิมมุมบัมภุม
ค่ะเลขยันอันนี้ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ผู้คนที่ไปชมล้นหลามนะคะ ที่วัดนครนายก แล้วก็หาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ เลขยันก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ลองไปพิจารณาดูนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ